ดิวอรุณพงษ์มารออยู่แล้ว
อ้าวฮัลโหลคุณดิว
มารอแล้วเหรอ
เย้คุณดิวมี DIY มาฝาก
คืออย่างนี้คุณดิวเนี่ยเขาเคยมาทำทีหนึ่งแล้วแต่วันนี้ตรงกับโคตรเออเขาเรียกว่าตรงกับเทศกาล
ค่ะ ดิฉันดิฉันเข้าใจ
ต้นคริสต์มาส
ใช่มันตรงมากอะเนาะอืม
อืม
ตรงแบบโคตรๆเลย
คริสต์มาส ตรงคัดๆเลยอะ
เอ่อ
อ่านะฮะ
ก็เลยต้องทำ
ต้องทำอีก
ครับ
ค่ะ
ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าดิวเขาจะทำอะไรค่ะ เกี่ยวกับคริสต์มาส
ต้นนะสิ
โอเคครับ วันนี้อยู่กับดิวอรุณพงศ์ในช่วง Idea for You นะครับผมอย่างที่เห็นข้างหน้าเนี่ยมันคือต้นคริสต์มาสครับผมและเนื่องด้วยใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วนะครับผมเราจะมาทำต้นคริสต์มาส DIY ที่คุณก็ทำได้กันเลยครับผมโอเค เริ่มทำกันเลย อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ หนึ่งกระดาษครับผมกระดาษไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับผมเราจะมาทำแกนในครับผมและสิ่งที่ต้องเตรียมต่อไปก็คือนี่เลยครับผมกระดาษที่มีเนื้อเบาๆนะครับผม ใครมีกระดาษสาใช้กระดาษสาได้ใครมีกระดาษหนังสือพิมพ์เอามาขยุมขยุมกันก็ได้ครับผมแต่ว่าวันนี้เนี่ยวิธีที่ง่ายสำหรับผมก็คือกระดาษทิชชู่ครับผมจะใช้กระดาษทิชชู่ครับต่อไปก็คือกาวครับ อ่ะและต่อไปก็คือของประดับต่างๆครับผมไม่ว่าจะเป็น ด้ายทองสายรุ้งกากเพชรหรือลูกปัดต่างๆนะ เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับผมขั้นแรกเอากระดาษสีมาทำเป็นตัวฐานของต้นคริสต์มาสก่อนครับอ่ะกระดาษสีนะตัวฐานของต้นคริสต์มาสกันก่อน อยากได้ขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่ขนาดกรวยแกนในเลยนะครับผมว่า จะทำต้นคริสต์มาสสูงแค่ไหนกว้างแค่ไหน แต่นี่เราต้องเผื่อนะครับผมเพราะว่าเวลาเราแปะกระดาษทิชชู่ไปแล้วเนี่ยมันจะพองมันจะฟูเข้ามาอีกแบบนี้ เราได้แกนกลางของต้นคริสต์มาสแล้วนะครับผมต่อไปเนี่ยเราจะมาทำใบของต้นสนคริสต์มาสอันนี้กันนะ วิธีการก็ดึงทิชชู่ออกมา นี่อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ฉีก อย่างนี้นะครับ ฉีกอย่างนี้นะครับ เราก็ต้องฉีกฉีกตรงปลายๆนิดนึงนะครับผมเพื่อให้มันมีลักษณะ เหมือนใบต้นไม้ที่มันจะเป็นขยุกขยุยเพราะมันจะได้ไม่ เป็นขอบตัดตัดเหมือนขอบกระดาษจนเกินไปนัก ทำไปเรื่อยๆนะครับผมจนเสร็จปุ๊บนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วได้เป็น นี่เลยต้นคริสต์มาสแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดมีส่วนไหนที่มันยังรู้สึกว่าเอ้ยมันยังพองไม่พอหรือมันยังฟูไม่พอเนี่ยเราเอามือเอามือ ช่วยดึงมันออกหรือว่าเอากรรไกรนำร่องก็ได้ครับ เรามาโรยกากเพชรกันดีกว่านะครับ มา ครับผมเราจะมาทำ ดาว ไว้ข้างบนนะครับเพื่อเอาไว้ประดับกันนะฮะ เสร็จแล้วต้นคริสต์มาส DIY ของเรานะครับผมอันนี้เป็นแบบโรยกากเพชรแล้วก็ประดับดาวอันบนนะถ้าเกิดใครอยากจะตกแต่งเพิ่มเติมเอาลูกปัดหรือเอาสายรุ้งนะครับผมให้เพิ่มเติมก็ได้แค่นี้เองครับผมคุณก็สามารถมีต้นคริสต์มาสต้นเล็กๆไว้ประดับออฟฟิศประดับโต๊ะทำงานของคุณได้แล้วนะครับผมจำไว้เลยทุกๆอย่างสามารถสร้างสรรค์ได้แค่คุณมีไอเดียครับ
เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มาอยู่ในบ้านเพื่อเธอข่องเราแล้วเดี๋ยวนี้นี่อย่าอย่าเดี๋ยว
อยู่นี
คุณนี่ก็นะ
ไม่ได้อยากดู
เออผมไม่ได้กลัวอะไรกลัวปล่องไฟผมถล่ม
แม่
อ่ะนี่แหละที่คุณดิวทำออกมานะคะดูเนียนเหมือนซื้อมามากอันนี้ชมจากใจเลยคุณดิว
จริงๆนี่ถ้าสมมติว่ายิ่งมีติดไอ้พวกกองของขวัญหรือเป็นดาวอันเล็กๆๆๆนะยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่
ครับผม
ใช่แต่เดินเดินกินน้ำจิบอะไรอยู่อย่าไปทำหกใส่นะคะเละนะ
ฮะ
จริง
อืม
เออ
มันคือกระดาษทิชชู่เนาะเพราะว่าเรา
นี่แต่ว่า
ใช่
DIY เอง
ไอ้ที่ไอ้ที่เลิศๆเลยนะคุณผมเห็นนะของพี่ปิ๊บไฮหนังสือไฮ
ทำไมคะ
เขา DIY ตัวเองไงไหมฮะ
ไงคะ
เขาเอาต้นคริสต์มาสในบ้านนะฮะทำเป็นเสร็จปุ๊บแล้วห้อยกระเป๋า Hermès กระเป๋าอะไรเงี้ยต้นเป็นล้านเกือบสิบล้านอะต้นนั้น
เลิศ ก็ก็ดีโอเคอ่ะ
เลิศมากเลย
นะคะลองไปทำกันดู
พี่พี่ชอบมากอันนั้นนะ
ใช่อ่านอ่านข้อความ
นะฮะ
เอส เอ็ม เอส หน่อยมะ
อ่ะ